ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะ จะมา รีวิวโครงหลังคานะครับ เนี่ยโครงหลังคา โรงรถนะครับ ตัวนี้งบประมาณห้าแสนนะครับ นะฮะจะอยู่ไหมครับเนี่ยโครงหลังคา โรงรถครับ ห้าเมตรคูณสี่เมตรครับสองห้องนะครับ ตัวนี้แล้วก็เทปูนครับ ด้านหน้าครับเนี่ย อันนี้ เป็นช่างตัดรถนะครับมาเทพื้นนะครับ เนี่ย ทำได้ทุกอย่างครับเทพื้นหมดเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะฮะโดยช่างวาสกีครับเนี่ย หัวหน้าช่างหมวกสีส้มนะครับ เทพื้นแล้วก็มาดูตัวนี้ครับ โครงหลังคาโรงรถนะฮะโดยช่างหมูนะครับจากต่างประเทศนะครับ ช่างคนนี้ก็เนี่ย นี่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  คนถามหาเยอะนะครับตั้งแต่ช่างที่ทำ ทำ สาลี่นะครับลากรถ เกี่ยวนะครับ ที่ผม เคยทำงานมานะครับที่ไอ จ้างมา ลากรถเกี่ยวนะครับดูมาดูงานฝีมือระดับต่างประเทศนะครับ ตารางเมตรละ ร้อยห้าสิบครับ เนี่ยเป็นเหล็กแบบ ไม่ต้องถักนะครับ ใช้เหล็กหนาเลยหน้าหก หน้าหกคูณเท่าไหร่ไอ้หมูนี่คูณนิ้ววะนิ้ว คูณสองเลยนะ เส้นเจ้าบาท
เส้นละ พันสาม
พันสาม เสานี่เด้
เส้น
เสาหน้าห้า
พันแปด
พันแปด เสาหกต้น ตัวหน้าห้านี่เด้
ไหน
เนี่ยหน้าสี่ป่ะ
ห้าคูณห้า
ห้าคูณห้า เจ้าบาท
พันแปด
ว่านี่แม่นี่แม่เล็กนี่แม่ตรงนี้แม่เขาเอื้นเล็กอย่างนี้
สองอ่ะ
นี่แม่
สี่คูณสอง
สี่คูณสองเจ้าบาท
หกร้อย
ซื้อเล็กมาเจ้าบาทแล้ว
หกหมื่น
<laughs> เนี่ยยังเหลือเอ้า พอพอดีเห็นปะโอ้เดี๋ยวจะต่อออกมานี่อีกครับเนี่ย ต่อ นี่ออก นี่คำนวณเหล็กไม่ค่อยเหลือนะครับ เออช่างนี่แกทำ ดูครับ แกบากเข้าไปเลยนะเนี่ย ไม่ได้ปาดแปะหรือตัดต่อนะครับนี่ครับแกจะตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็สอดเหล็กเข้าไปนะครับ แข็งแรง ลมนี่ไม่ต้องถามหาเลยครับไม่มีขยับ เนี่ยแกทำดีนะครับแล้วก็มาปิดตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยงานฝีมือ
สวยงานใหญ่ไม่รับ
เนี่ย
งานเล็ก
แกจะปิดหัวท้ายให้นะครับแบบ แบบว่าแก จะใช้ลูกหนูนะครับใบตัดนะครับตัดแล้วก็ปิดมาอย่างนี้ครับไม่ได้เชื่อมนะครับตีลงไปเฉยๆนะ เนี่ยกันนกกัน แมลงเข้าไปนะครับ เนี่ย ตารางเมตรละร้อยห้าสิบบาทครับ เนี่ยฝั่งนี้แกก็ทำ แบบ มาตรฐานครับ เนี่ย แหวกเข้าไปแล้วก็ตัด ไม่ได้เชื่อม แบบบางช่างช่างบางเจ้าจะตัดให้พอดีแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมตรงนี้นะเชื่อมให้มันติดแต่อันนี้แกสอดเข้าไปข้างในอีกนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เนี่ย ข้างหลังแกก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้จะทำเป็น แบบมันสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราเพราะว่าผมอ่า อะไร ใส่หมวดไม่ได้ใส่กันสั่นนะครับเพื่อจะซูมเข้าไป ดูเหล็ก นะฮะแกปิดนะครับโอ้โหรูบูเลยตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่เป็นขี้เชื่อมครับ <laughs> เนี่ย โดยช่าง จบจากต่างประเทศนะครับไม่ได้จบหรอกครับ ประสบการณ์ต่างประเทศนะครับนะฮะแกทำ นี่แกปาดเข้าไปนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ แจ๋วครับงานฝีมือใช้ ไม่ได้ใช้แก๊สเลยอะใช้แต่ลูกหนูนะครับนี่ฮะ แกตัด ตัดวางตัดวาง แบบ ไม่ต้องเชื่อมดีก็อยู่นะครับไม่มีขยับนะครับ แต่อันนี้เชื่อมแกก็เชื่อมแบบ นะหมดเลยนะครับเชื่อมหมด ไม่หมกนะครับไม่หมก เนี่ย โกดังตรงนั้นนะครับนะฮะตัวนั้นก็แกก็ทำนะครับ แต่โกดังใหญ่อะคืออีกคนละช่างหนึ่งนะครับ คนละช่างนะฮะแกรับแถวนี้ครับแถวหนองแปนใคร สนใจ นะฮะติดต่องาน ก็มา สอบถามนะครับ ลักษณะนี้ก็ตารางเมตรละ ร้อยห้าสิบนะครับ แกจะเลือกแบบง่ายๆครับแบบว่าใช้เหล็กใหญ่ ไม่ต้องถักนะครับบางเจ้าเขาจะใช้เหล็กเล็กแต่ต้องได้ถักนะครับถักเพื่อความแข็งแรงเพราะว่ามันห่างนะครับตรงนี้ห้าเมตร ห้าคูณห้าป่ะเนี่ยไอ้หมู ฮะ น่าจะห้าคูณห้า ขยับมาตัวนี้สามเมตร ยื่นหน้าอีกสามเมตรนะครับ ไม่ใช้ไฟเบอร์ใช้แต่ลูกหนู ใบตัด ลูกหนูอย่างเดียว ห้าคูณห้าบ่ไอ้หมูเนี่ย
นะ
นี่ห้าเมตรบ่
ห้าคูณห้า
ห้าคูณห้า จอดรถก็ได้สี่คัน อันบ่พี่
อืม
พอจ้างอยู่นี่เบิดนี่สองพันห้า
ไว้ แห้งอยู่
แพงอยู่บ่
แห้งอยู่ เขากินอยู่น้ำเนาะ
เขาถามหาเลยเขาอยากจ้างเจ้าอยู่เด้
แป้ง
เฮ็ดแต่นั่นละ
สองพันห้า
บ่เฮ็ดเอซาลี่แหละเขาว่าบ่รับแล้ววะ ซาลี่ลากรถเกี่ยวไหม
รับแสดงราคาแต่ราคาถือว่ารับเสียเวลา เมื่อยเก็บทิ้ง
ว่าไม่ มันถือยังไง
มีลูกน้องรับอยู่ลูกน้องเฮ็ดให้อยู่
ฮะ
บักแอดเดี๋ยวเฮ็ดให้บักแอดเฮ็ดให้ก็ได้ แอดเฮ็ดเจ็ดพัน
บักหลายคนเลยค่อยโทรมาหาค่อยค่อยบ่รับอ่ะ
เรื่อง
ฮะ ค่อยค้านคุย
ขันคุยบ่แม่นสาย
อืม
บ่แม่นสายข่อยติ ถ้าว่าซื้อรถบัสรถหยังไม่ค่อยรับแท้ละติ
ใช่
โอ้ยสมองเลย
คือ โครงหลังคาจะนะฮะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา เมตรหนึ่งแล้วก็นอกนั้นจะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกทึบ เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จนะครับ งบห้าแสน อ่ะพื้นนี่ไม่ปูกระเบื้องนะ ว่าจะอันนี้ขัดมันไปแล้วเดี๋ยวจะทาสีน่าจะทาสีครับ เนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเป็นตู้เป็นกระจกเปิด เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อครับไม่มีแบบ แบบตามความคิดครับ เนี่ยมาใครหาช่างช่างอยู่ ช่างโครงหลังคานะครับ เนี่ยแก เชื่อมแจ๋วเลยครับ นี่ สอดเหล็กเข้าไปนะครับขณะนี้ยังสอดเหล็กนะนี่แกจะตัดเห็นไหมฮะ เนี่ย แกจะตัดเหล็กแล้วก็สอดเหล็กเข้าไปข้างในนะครับ โดยช่าง ประสบการณ์ต่างประเทศ เดี๋ยวคอยชม นะฮะ ตอนนี้ภายในก็บ้านก็ ทำ มาต่อครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู บิวอิน ราคาสามแสน เนี่ย บิวอิน อันที่หนึ่งครับ ฮะ ใกล้แล้วเหรอตัวนี้แม่น้อย เนี่ยอันที่หนึ่งครับ อันนี้จะเป็น เป็นไม้อัดนะครับ เป็นไม้บางๆนะครับมาแปะใส่พวกนี้นะครับเนี่ย เป็นไม้ เนี่ยยังไม่ได้เก็บงานครับ แล้วก็ บิวอินนี่น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแล้วมั้งครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะห้องห้องแบบอันนี้มันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ที่ไว้เสื้อผ้าครับ นี่ฮะ แล้วก็มีหัวเตียงครับ เนี่ยตู้เสื้อผ้ามีสอง ห้องละสองนะครับ สามแสนครับอันนี้จะสี่ห้องนะครับเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็มีอันนึงเดี๋ยวไปดูข้างล่างจะมีแค่นี้แหละครับบิวอิน เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ห้องโถ ข้างบนนะครับ เนี่ยบิวอิน จะมีตรงนี้อันนึง เล็กๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็เนี่ยเป็นชั้นนะครับเนี่ยชั้นเขากำลังทำ ชั้นใส่ เนี่ยชั้นวางของ เนี่ยตัวที่สองครับก็จะใหญ่เท่ากันกับข้างล่างนะ เท่าๆกันกับข้างล่างนะครับ เนี่ย เหมือนกันครับห้อง ทั้งสี่ห้องเลย บิวอิน แต่อันนี้ พอทำออกมาก็สวยนะครับ ตัวนี้ เป็น เขาเรียกวัสดุอะไรไม่รู้ เงาเงาครับมาดูห้องใหญ่ นี่ฮะห้องใหญ่ก็แย่ ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับห้องนี้ไม่เหมือนนะครับเนี่ยใหญ่ หัวเตียง แล้วก็ตู้ครับ เนี่ยมี ห้องนี้จะพิเศษหน่อยมี ที่วางทีวีครับแล้วก็เป็นเกะข้างล่างจะเป็นเกะ มันก็ โอ้มีตัวนี้ด้วยนะครับ ห้องนี้จะมีเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ย ห้องเสื้อผ้ามาดูห้องนี้ครับห้องสุดท้าย นี่ฮะ ห้องนี้จะเล็ก ก็ไม่เล็กแล้วครับแต่มัน หน้าต่างมันไม่มีนะครับ มีแต่สองแสงสองอันจะมืดหน่อย แต่ห้องตัวนี้จะใหญ่ครับตู้ตัวนี้จะใหญ่ ห้องตัวนี้นะครับ ทำปิดข้างบนเลย ตัวนี้เป็นเลื่อนด้วย บานเลื่อน หจกแฮก ซอยสลัม นะฮะ นี่ฮะเบลอิวสามแสนครับ เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ หมด หมดเยอะครับบานปลายทำบ้าน อันนี้ก็แตกแล้ว เขายกเฟอร์นิเจอร์มาแตกแล้วอันหนึ่ง เนี่ยตรงช่องตัวนี้ แตกแล้วอันหนึ่ง ไปครับผมใคร อยากได้ช่างนะครับแถวละแวกกรมราไสยก็มาดูครับช่างหมู นะฮะช่างหมู อันนี้ห้องครัว นะฮะนี่ก็เออต่อเติม ต่อเติมต่อเติม นะฮะที่ต่อเติมเพิ่มนะครับช่างหมูนะครับมาดูผลงานช่างหมูข้างหลัง นี่ฮะแกทำ นี่ฮะตัวนี้ต่อเติมนะครับนี่ ราวครับ แกทำ ดีอยู่นะ อันนี้แกไม่ได้เชื่อมนะแกยิงสกรูใส่เลย เนี่ย ยิงสกรูใส่ จกปรกมากเลย แล้วก็นี่ครับ แกทำบานเลื่อนให้ แบบเลื่อนครับ จะฝืดหน่อยครับ นี่ฮะ โอเคเลยครับ ช่างหมูแต่สีเนี่ย นานกว่าจะแห้งนะฮะ ทาก็เป็นยังไงไม่รู้ ลอกมันลอกนะครับ จับไม่ได้เลย สกปรกมากเลยนี่ฮะ สีลอกครับ <laughs> สีไม่ติด ข้างหลังก็โล่งๆครับ นี่แล้วก็เสริมมาปลูกหญ้าครับนี่ฮะ หญ้าอะไรไม่รู้ ไปครับผม มารีวิว ช่างหมูเฉยวันนี้นะครับ บนวันหยุดของหลายๆท่าน